หัวข้อนี้เคยถูกปฏิเสธวีซ่าจะขอใหม่ได้ไหม 1. ขอวีซ่าใหม่ได้ไหมหลังถูกปฏิเสธได้ไม่มีข้อกำหนดตายตัวว่าถ้าถูกปฏิเสธแล้วต้องรอกี่วันถึงจะขอใหม่ขอใหม่ได้ทันทีแต่การยื่นใหม่โดยไม่เปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงข้อมูลก็มีโอกาสจะถูกปฏิเสธซ้ำต้องแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดถ้ายื่นใหม่แต่เอกสารเดิมเดี๋ยวก็มีถามอีกอันนี้ใช้ของเดิมได้ไหมอันนั้นใช้ของเดิมได้ไหมก็ดูสิว่ามันต้องอัปเดตไหมถ้ามันต้องอัปเดตก็ควรจะทำใหม่ อย่างเช่นว่า statement ธนาคารอันนี้ปัญหาเยอะสุดรีบไปทำกันเหลือเกินแนะนำให้ทำ7วันก่อนขอวีซ่าไม่ว่าเราจะไปท่องเที่ยวหรือไปเยี่ยมเยียนนะต่อให้มีคนออกเงินให้ผู้ยื่นก็ต้องส่งบางคนทำล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วก็อื่นๆถ้าไม่ได้เปลี่ยนวันเดินทางก็ใช้ข้อมูลเดิมอย่างเช่นตั๋วเครื่องบินไปสมัครบางประเทศก็ต้องกรอกใหม่จ่ายใหม่ถ้าบางประเทศที่กรอกมือหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ของเดิมได้ หมายถึงว่าข้อมูลเดิมนะเพราะบางทีเราก็ต้องส่งไปแล้วใช่ไหม <laughs> ตัวจริงเราส่งไปแล้วก็แค่กรอกใหม่โดยใช้ข้อมูลเดิมแต่ว่าไอ้ที่มันต้องอัปเดตอ่ะก็ต้องทำใหม่อย่างประกันก็ถ้าไม่ได้เปลี่ยนวันเดินทางก็ใช้ของเดิมได้ 2ต้องรู้เหตุผลที่วีซ่าถูกปฏิเสธส่วนมากก็คือเอกสารไม่ครบหรือขัดแย้งกันเอกสารไม่ครบก็เนี่ยรายการเอกสารเขาว่ายังไงบ้างไงเอกสารขัดแย้งก็แจ้งว่าทำงานอะไรเอกสารเรื่องงานที่ส่งกับไม่ตรงกับงานที่แจ้งอย่างนี้หรือว่าบอกว่าจะไปเที่ยวแต่ว่าไม่ได้ส่งไปจองโรงแรมแล้วก็สงสัยว่าจะไม่กลับประเทศต้นทางไม่มีความผูกพันเรื่องงานบ้านครอบครัวจริงๆเรื่องกลัวไม่กลับประเทศต้นทางเนี่ยถ้างานเราโอเคอยู่แล้วเนี่ยหลักฐานเรื่องงานแน่นอยู่แล้วเนี่ยถือว่าก็ผูกพันแล้วนะคนที่จะต้องส่งเพิ่มให้มากที่สุดคือคนที่เรื่องงานอาจจะไม่ชัดเจน ก็เลยต้องส่งภาระทางครอบครัวด้วยคือถ้าเรามีนะ บางคนบอกไม่มีโชคร้ายจังไม่มีภาระครอบครัว <laughs> โอ้โหน่าอิจฉาต่างหากครับแล้วแต่ว่าเรามีหรือไม่มีก็คือเป็นหลักฐานที่แสดงให้เขาเห็นว่าเราจะไม่หนีเราจะต้องกลับมาแน่ๆเรามีภาระต้องกลับมาดูแลอะไรก็ตามแล้วแต่เราจะคิดแต่เกิดเป็นภาษาไทยก็ต้องแปลด้วยนะ แต่แนะนำนะถ้าหลักฐานไม่ได้สำคัญมากเนี่ยอย่างเช่นว่าเป็นแค่รูปเฉยๆแล้วก็เราเขียนคำบรรยายเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนเองก็ได้ไม่ถึงขั้นต้องไปแปลอะไรเป็นการเป็นงานถ้าเอกสารนั้นมันไม่ได้สำคัญ เอกสารสำคัญก็อย่างเช่นพวกเอกสารราชการต่างๆอย่างไอ้ทะเบียนการค้าทะเบียนบริษัทเนี่ยเอกสารราชการโฉนดที่ดินอย่างเงี้ยก็ต้องแปลเป็นการเป็นงานแล้วก็รายได้ไม่เพียงพอคือหมายถึงว่าเงินในบัญชีไม่พอกับจำนวนวันที่จะไปถ้าเป็นเยี่ยมเยียนก็เป็นเงินผู้เชิญประวัติการเดินทางน้อยหรือไม่มีเลยก็บางประเทศจะซีเรียสเรื่องนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ซีเรียสนะบอกไว้ก่อนไอ้ที่ซีเรียสมากเลยก็คืออเมริกาพาสปอร์ตขาวแต่จะไปเที่ยวอเมริกาก็จะโดนปฏิเสธง่ายแล้วก็ให้ข้อมูลไม่ตรงหรือคลุมเครือ แล้วควรทำยังไงก่อนขอวีซ่าใหม่ก็ต้องวิเคราะห์จากจุดอ่อนครั้งที่แล้วหาสาเหตุที่ทำให้วีซ่าถูกปฏิเสธซึ่งปกติจะได้รับใบปฏิเสธชี้แจงเหตุผลแต่ก็อาจไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้อธิบายหรอกปรับปรุงเอกสารและหลักฐานให้แข็งแรงขึ้นเพิ่มหลักฐานรายได้หลักฐานการทำงานความสัมพันธ์กับประเทศต้นทางก็หมายถึงประเทศไทยนั่นแหละหากเป็นนักเดินทางมือใหม่อาจลองเดินทางไปประเทศอื่นก่อนเพื่อสร้างประวัติควรจะต้องเขียนจดหมายอธิบายด้วยก็จดหมายแนะนำตัวนั่นแหละอธิบายสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากครั้งก่อนว่าเรามีอะไรเพิ่มจากครั้งที่แล้วไหมเพื่อให้เขารู้ไง อันนี้ต้องเคส by เคสเลยนะเอาเข้าจริงๆบางทีคนที่โดนปฏิเสธก็มาให้เราวิเคราะห์อย่างเงี้ยเราก็ต้องขอข้อมูลก่อนอย่างเช่นว่าเอกสารที่ส่งครั้งที่แล้วมีอะไรบ้างเรื่องงานเรื่องผู้เชิญหรือเรื่องความผูกมัดต่างๆให้เอามาวิเคราะห์ได้ซึ่งในใบปฏิเสธเนี่ยถ้าเป็นบางประเทศอย่างในเชงเก้นเนี่ยมักจะหาแก่นสารอะไรไม่ได้เพราะว่าเขามักจะไม่บอกเขามักจะติ๊กมาเฉยๆมักจะเป็นข้อ13ว่ากลัวคุณไม่กลับประเทศหรือว่าข้อ2ก็คือเอกสารไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับต้องเป็นบางประเทศจะบอกเลยรู้สาเหตุจริงๆไม่ได้ฉะนั้นก็แนะนำดูวิดีโอของ GoNoGuide โดยเฉพาะอีบุ๊ก <laughs> ก็คือ checklist เอกสารกรณีถูกปฏิเสธวีซ่าหรือถ้าเข้าลิงก์โดยตรงก็ gonoguide.com/list2 list แล้วก็เลข2เอาเป็นว่าสำคัญจริงๆเลยก็คือเรื่องเงินพอไหมเป็นธรรมชาติไหมถ้ารู้ตัวว่ายัดเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือระดมฝากเข้ามาทีหลังก็ต้องกลับไปเดินบัญชีใหม่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้รีบสามารถเลื่อนวันเดินทางได้เพราะเราตั้งใจจะขอใหม่นี่แต่ถ้าเราไม่อยากเลื่อนเราอยากเสี่ยงอีกรอบนึงพร้อมฉะก็ต้องเขียนจดหมายชี้แจงว่าไอ้เงินที่เราเผลอฝากเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันมาจากไหนมีหลักฐานแล้วที่เหลือคือแล้วแต่สถานทูตแล้วเขาจะเชื่อไหม ก็คือให้ทำยังดีกว่าไม่ทำครับสำหรับคนที่เผลอฝากเงินก้อนใหญ่ อย่างหลักฐานการทำงานก็ครั้งที่แล้วส่งใบรับรองงานหรือส่งหลักฐานธุรกิจหรือเปล่า ถ้าส่งแล้วยังไม่ผ่านเอกสารนั้นถูกต้องหรือเปล่าใบรับรองงานระบุข้อมูลครบไหมน่าเชื่อถือไหม เพราะว่าบางคนทำเองแล้วให้เจ้านายเซ็น ก็ต้องมีหลักฐานของเจ้านายด้วยไงถ้าทำเองให้เจ้านายเซ็นนะคือถ้าเป็นกิจการเล็กๆนะถ้าเป็นบริษัทใหญ่คงทำอะไรไม่ได้หรอกกิจการเล็กๆก็อย่างเช่นว่าสำเนาบัตรประชาชนเจ้านายสำเนาทะเบียนการค้าเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยหรือใบอนุญาตอะไรของที่ทำกิจการนี้ของเจ้านายอย่างเงี้ยก็ต้องส่งพ่วงไปด้วยหรือว่าถ้าเราทำงานของเราเองงานเราชัดเจนหรือเปล่าคือถ้ามีทะเบียนการค้าก็ถือว่าโอเคนะแต่ให้เพิ่มรูปภาพการทำงานไปด้วยที่เห็นหน้าเราชัดเจนหรือว่าสื่อเว็บไซต์หรือโซเชียลที่เราใช้ หรือถ้าเราไม่รีบจริงๆก็ไปเที่ยวที่อื่นก่อนก็ได้แล้วก็เขียนจดหมายอธิบายก็คือจริงๆเราก็ควรจะเขียนตั้งแต่รอบแรกอยู่แล้วจดหมายแนะนำตัวแต่ถ้าเกิดโดนปฏิเสธมาแล้วก็อาจจะต้องเขียนเพิ่มคล้ายๆกับการอุทธรณ์ก็คือเราต้องบอกเขาว่าทำไมเราจึงควรได้วีซ่าคือเราต้องบอก background อะไรเหมือนกับแนะนำตัวนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องบอกเพิ่มว่าทำไมเราจึงควรได้วีซ่าเราส่งแล้วเนี่ยพวกเนี้ยเรามีโฉนดที่ดินเรามีทะเบียนรถทำไมเราจะไม่กลับหมายถึงว่าใส่ไปแค่กี่วันเอง10 กว่าวันเนี่ยก็ต้องรีบกลับมาทำงานแล้วเนี่ยมีลูกมีพ่อแม่แก่ขนาดเนี้ยพ่อแม่เป็นโรคนู้นนั่นนี้ต้องส่งหลักฐานด้วยนะไม่ใช่แค่เขียนเฉยๆมีลูกตั้ง 2-3 คนเนี่ยเนี่ยสูติบัตรแน่มันเนี่ยเราต้องกลับอยู่แล้วแนวประมาณนี้นะครับที่ต้องใส่ไปด้วย คือหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มโอกาสนะให้เขาเข้าใจ4คือต้องรอนานไหมถึงจะขอใหม่ได้ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยสามารถยื่นใหม่ได้ทันทีแต่ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยจากคำขอครั้งที่แล้วก็แนะนำให้รออย่างน้อย3 เดือนเพื่อที่ใช้เวลาปรับปรุงหลักฐานหรือสถานภาพ 5 โอกาสผ่านวีซ่าหลังถูกปฏิเสธครั้งแรกเป็นอย่างไร ถ้าไม่สามารถอธิบายและปรับปรุงเอกสารให้ชัดเจนขึ้นได้ก็โดนปฏิเสธอีกเหมือนเดิมก็คือมีโอกาสถูกปฏิเสธสูงถ้ายังเหมือนเดิมนะถ้าเหตุผลเดิมๆหรือเป็นเรื่องเอกสารไม่ครบหรือไม่สามารถแสดงความผูกพันกับประเทศต้นทางได้ไม่ควรให้ข้อมูลเท็จเพื่อเพิ่มโอกาสผ่านเพราะว่าตรวจสอบพบเนี่ยอาจถูกแบนเนี่ยแบ็คลิสต์ของจริงถ้าโกหกนะถ้าแค่ไม่ผ่านเฉยๆก็ไม่เป็นไรเรายื่นใหม่ได้ทันทีเราไม่ต้องรอวงเล็บถ้าเราสามารถอธิบายได้ทันทีหรือรู้ตัวว่ามีเอกสารที่ขาดฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยตอนครั้งแรกสุดที่เรายื่นเนี่ยเราควรจะส่งเอกสารให้มากที่สุดเพราะว่าชอบมีคนถามว่าเสมอเลยไอ้นี่ต้องส่งไหมไอ้นั่นต้องส่งไหมไอ้นี่ไม่ต้องส่งใช่ไหมถามว่าถามทำไมอยากผ่านไม่ใช่เหรอก็ส่งให้หมดทุกอย่างเลยที่สามารถทำได้แต่ยกเว้นว่าถ้าติดเรื่องแปลเนี่ยนะเอกสารก็ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษถ้าติดว่าถ้าแปลแพงก็ selection แต่หมายถึงว่าเอกสารอื่นๆที่ไม่ได้ต้องแปลก็ส่งให้หมดเลยห้ามประมาทถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เคยวีซ่าผ่านมาแล้วซึ่งจะมีโอกาสผ่านง่ายขึ้นแน่นอนแต่ว่าถ้าประมาทส่งเอกสารไม่ครบก็ไม่ผ่านได้เช่นเดียวกันครับยื่นใหม่ได้แต่ควรจะแก้ไขจุดอ่อนสมมติเอาเป็นคนพิจารณานะเอาเห็นว่าคนนี้เคยโดนปฏิเสธมารอบหนึ่งแต่ก็ยังให้โอกาสอยู่เอาก็ดูว่าครั้งนี้ส่งอะไรถ้าเกิดครั้งนี้ก็ยังส่งเหมือนเดิมเผลอๆเอาจะหักคะแนนมากขึ้นด้วยซ้ำจะมารอบ3อีกเอาก็คิดในแง่ลบแหละฉะนั้นถ้าเกิดครั้งที่2เนี่ยเตรียมแน่นกว่าครั้งแรกมากเตรียมเยอะกว่าครั้งแรกมากหรือเพิ่มจดหมายชี้แจงอะไรที่เอาบอกเนี่ยเขาก็มองในแง่บวกมากขึ้นไงครั้งที่2จะมีโอกาสผ่านมากเลยถ้าเราเตรียมตัวดี แต่เกิดเรายังส่งมั่วๆเหมือนเดิมก็เผลอๆบันทึกไว้ไอ้คนนี้2รอบแล้วฉะนั้นต่อให้พยายามขออีกกี่รอบถ้ายังไม่ปรับปรุงตัวก็ไม่ผ่านอีกอยู่ดีความซื่อสัตย์และการเตรียมตัวอย่างรอบคอบคือกุญแจสำคัญครับก็คือการถูกปฏิเสธวีซ่าเนี่ยไม่ใช่จุดจบขอแค่เข้าใจเหตุผลแล้วก็เตรียมตัวใหม่อย่างรอบคอบก็ขอวีซ่าใหม่ได้เสมอและอาจมีโอกาสผ่านครั้งต่อไปมากขึ้นด้วยซ้ำไม่ควรให้ข้อมูลเท็จอย่างเช่นว่ามันมีพวกที่ให้เช่าเงินน่ะเงินควรจะเป็นเงินธรรมชาติของเราเขาดูออกแค่ดู statement ธนาคารก็ดูออกทำไมจะดูไม่ออกเพราะว่าเราแจ้งเรื่องงานไปว่ายังไงเราแจ้งว่าสมมติมีเงินเดือนบอกว่า 30,000 ซึ่งคนทำงานกินเงินเดือนก็มักจะโอนเข้ามาวันเดิมๆทุกเดือนใช่ไหมใกล้เคียงกัน สมมติกลางเดือนก็กลางเดือนอ่ะ14 15 16 17ประมาณนี้ถ้าเขาเห็นยอด 30,000 เข้ามาทุกเดือนอ่ะโอเคถูกต้องสำหรับที่คุณแจ้งมา แต่ว่าบอกว่าเงินเดือน 30,000 แต่ว่าโอ้ไปเช่าเงินมาหรือว่าไปเอาไปยืมเงินใครมาแล้วก็ฝากตุ้ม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 เป็นหมื่นหลายหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยอ่ะเงินคุณมาจากไหนเงินเดือนเดือน 30,000 ถ้าเราชี้แจงได้ก็โอเคไงโดยรวมคือควรจะให้ข้อมูลตามความเป็นจริงไม่มีก็คือไม่มีหมายถึงว่าถ้ามีคนออกให้นะเขาก็จะไปดูเงินคนออกให้ถ้าเราส่งหลักฐานของคนออกให้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราออกเองอ่ะอันนี้เราควรเดินบัญชีล่วงหน้าสมมุติว่าเงินเราไม่มีอยู่ในบัญชีมากนักอย่างเงี้ยอย่างสมมตินะตัวออฟเนี่ยปกติเงินเราก็อยู่ที่อื่นใครจะขังเงินไว้เยอะๆหลายแสนในบัญชีตลอดเวลาแล้วทีนี้ออฟพอรู้ว่าจะขอปุ๊บออฟก็ค่อยๆแบบเนียนๆเอาเงินกลับเข้ามา เรามีหลักฐานอยู่แล้วก็คือเราถอนมาจากไหนถ้าเรามีหลักฐานเราก็ไม่ต้องกลัวนะถึงแม้จะเป็นเงินฝากเข้ามาเยอะแยะถ้าเรามีหลักฐานนะแต่ว่าคนที่มีปัญหาก็คือไม่มีหลักฐานอ้างลอยๆน้องใช้หนี้คืนแล้วหลักฐานโอเคก็คือสรุปว่าการถูกปฏิเสธวีซ่าก็ยังแก้ตัวใหม่ได้เรื่อยๆขอแค่เตรียมตัวให้พร้อม